ก่อนอื่นถ้าชอบคลิปกิ่งฟ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะ กิ่งฟ้าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้กับท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะทุกคนโปรดเอ็นดูกิ่งฟ้าไว้ในดวงใจด้วยนะคะบัสโฮสเตสรถทัวร์สู้ตายค่ะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel kingfastar บัสโฮสเตสค่ะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าทุกคนจะพา ทุกคนมาเปิด <laughs> ตื่นเต้นอะทุกคนคือแบบ มาเปิดพ็อปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกิ่งฟ้าทุกคนรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ยิ้มมากไม่ได้เดี๋ยวตีนกามา วันนี้กิ่งฟ้าจะมาเปิดพ็อปที่กิ่งฟ้าไปตลาดปัฐวิกรณ์ทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาให้ทุกคนดูว่ากิ่งฟ้าไปได้อะไรบ้าง คือมันมีแรงบันดาลใจอะทุกคนเข้าใจไหมก็คือนี่เลยค่ะทุกคน คือกิ่งฟ้าไปได้กล้องตัวใหม่มา แล้วเกิดแรงบันดาลใจคือแบบไม่มีกระเป๋าแถมเป็นกล้องมือสองค่ะทุกคนเป็น Canon 600D กิ่งฟ้าก็เลยแบบเกิดแรงบันดาลใจอยากได้กระเป๋ากล้อง แล้วคิดบังเอิญเราอยู่กรุงเทพนี่หว่า เราก็เลยจะไปตลาดปัฐวิกรณ์ทุกคนเข้าใจปะก็เลยแบบว่าเกิดกิเลสตัณหา อยากจะไปเอากระเป๋ากล้องมือสองราคาถูก กิ่งฟ้าก็เลยไปช้อปปิ้งมาเดี๋ยววันนี้กิ่งฟ้าจะมาให้ทุกคนดูว่ากิ่งฟ้าได้กระเป๋ากล้องมาหรือไม่ทุกคน ตัวนี้เป็น 600D นะคะ ทุกคนเป็น EOS 600D กิ่งฟ้าซื้อมาเป็นมือสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม โคมิกานะคะ ตรงนี้พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวมาดูกิ่งฟ้าว่าได้อะไรมาบ้าง ก็คือกระเป๋ากล้องของกิ่งฟ้ามันจะเป็นตัวเล็กแบบนี้คือเป็นของเป็นกล้องของ Fujifilm XA5 ค่ะที่กิ่งฟ้าใช้อยู่ทุกวันนี้กิ่งฟ้าก็เลยแบบว่าอยากได้กล้องที่มันตัวใหญ่ถ่ายรูปแบบละมุนละมุนเป็นรุ่นแคนนอนขึ้นมาอีกตัวนึงกิ่งฟ้าก็เลยแบบกล้องใบเล็กอ่ะ ไม่ใช่กระเป๋ามันใบเล็กอ่ะมันก็เลยแบบว่า ใส่กล้อง2ตัวไม่ได้กิ่งฟ้าก็เลยไปหามา ก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ ทุกคนเป็นกระเป๋ากล้องนะคะ ว้าว ใหญ่มากทุกคนแบบหรูหรามาเห่าเป็นกระเป๋าตัวนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่แบบพ็อปได้เยอะมากเป็นอุปกรณ์ใหม่ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใส่กล้องแบบ ได้เยอะมากกล้องแคนนอนอะไรอย่างเงี้ยฟูจิฟิล์มใส่เข้าไปเลยค่ะอะไรอย่างงี้เนี่ยคือแบบคุ้มมากทุกคนกิ่งฟ้าก็คือแบบไปเดินหานะตัวนี้เดี๋ยวยังไม่บอกราคาไปเดินหาแบบทั่วตลาดปัฐวิกรณ์เลยทุกคนก็แบบว่ายังไม่ได้แบบอะไรถูกใจจนจะกลับแล้วอะทุกคนจนจะกลับที่พักแล้ว ก็เลยไปเหลือกตาเห็นตัวนี้คือแบบเฮ้ยกระเป๋ากล้องนี่หว่าวิ่งวิ่งเดินเข้าไปเลยค่ะทุกคนได้กระเป๋าตัวนี้มาราคา100 บาททุกคนวู้ ถูกเวอร์วังมาก แต่ไม่ได้เอามาตัวเดียวนะคะ ทุกคนมันมีอีกตัวหนึ่งที่กิ่งฟ้าเอามาคือแบบ คุ้มมากคือแบบตัวเดียวจบอะทุกคนเนี่ยเข้าใจไหม แล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอาไว้แบบ ใส่เลนทุกคนตัวนี้ก็100 บาทแต่ถ้าถามว่า100 บาทตัวไหนคุ้มตัวนั้นคุ้มกว่าทุกคนตัวนี้ก็100 บาทค่ะ ใบละ100นะคะ ทุกคนยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ ไม่รู้นะคะว่ายี่ห้ออะไร ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือแบบ inspiration แบบมันเฟเวอร์วังมากเกือบไม่ได้แล้วอะคือ ไปหาตั้งนาน สุดท้ายมาได้ร้านที่จะกลับบ้านก็คืออยู่ตรงใกล้ๆทางที่จอดมอเตอร์ไซค์ทุกคน เนี่ยอันนี้คือเอาไว้ใส่เลนส์กล้อง แล้วก็มีอีกนะ ตัวหนึ่งที่กิ่งฟ้าไปเอามาอยู่ไหนเอ่ยคือตัวนี้เป็น 20 บาทค่ะทุกคน 20 บาท คือมันเป็นแบบ ขายที่มันเป็นแบบตั้งขายอันนี้ก็คือเอาไว้ใส่เลนเหมือนกัน 20 บาท นี่ ราคาถูกมากทุกคน ถ้าใครอยากได้ของดีหรือว่าของแต่งบ้าน เป็นพวกเลนพวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ตลาดปัฐวิกรณ์มีเยอะนะคะทุกคน จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เปิด 10:30หรือว่า 10 โมงก็มาได้แล้ว แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ของจะเยอะมากทุกคนที่ตลาดปัฐวิกรณ์ น่ารักอะคือมันใส่ คือตัวนี้กิ่งฟ้าคิดว่าเอาไว้ใส่เลนอะเพราะว่าเวลาพับใช่ไหม มันพับแล้วมันเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมมันเก็บลงแล้วมันแบบมันมีลมไม่เข้าอ่ะทุกคนเนี่ย แบบนี้เลย อันนี้ก็คือกระเป๋ากล้องที่มีอยู่นะคะ ทุกคน คือแบบ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะคะ คุ้มมาก ใบละ100อันนี้ก็ใบละ100อันนี้ใบละ20อันนี้แถมมากับกล้องฟูจิค่ะทุกคน เพื่อกล้องตัวเดียวเลยนั่นก็คือแคนนอนนี่เองที่กิ่งฟ้าไปได้มา คือตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมันก็รู้สึกว่าผิวละมุนมากทุกคนแบบละเนียนละเนียนละเนียนเขาเรียกว่าเนียนแบบ เฮ้ย เนียนมากไม่มีคำจะพูด แล้วมาดูพ็อปต่อไปที่กิ่งฟ้าได้มาค่ะทุกคนนี่คือกรอบรูปน่ารักมากเลย เดี๋ยวเอาไปติดที่กำแพงที่ห้องก็คือฉากของกิ่งฟ้า เพราะว่า2ตัวนี้ที่กิ่งฟ้าได้มาค่ะ คู่กับตัวนี้ อันนี้ก็คือรวมทั้งหมดก็คือ100 บาทค่ะทุกคนคือเป็นไม้ มันสามารถกางได้กิ่งฟ้าก็จะเอาไปเป็นพ็อปในการถ่ายคลิปที่บ้านค่ะทุกคน นี่เลยทุกคน มันถูกมากคือมันเป็นของมือสองที่แบบว่ากองอยู่อ่ะ คือให้เราไปเลือกเอาว่าอะไร บางทีมันก็ยังมีของที่ดีอยู่ สามารถตกแต่งบ้านได้ทุกคนคือแบบ มันก็คุ้มอ่ะ คือไปแล้วแบบว่า ต้องเตรียมตังค์ไปเยอะๆนะ เพราะว่าของมันเยอะมาก คือแบบป้ายยาเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเรียบร้อยก็คือเป็นไม้แล้วก็เป็นกรอบรูปค่ะ แล้วก็มาดูตัวต่อไปเป็นพ็อปที่เอามา มันคือตะกร้า 20 บาท ใครกำลังหาอะไรที่แบบ อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักมาก เดี๋ยวแกะออกจากถุงก่อน มันคือตะกร้าแบบเป็นกระเช้าอ่ะทุกคน คือแบบมันมี inspiration ของตัวเองอยู่แล้ว นี่ น่ารักมากทุกคน 20 บาทเองค่ะ เอาไว้ใส่แบบถ่ายรูปแบบเป็นครีมเป็นอะไรได้ค่ะ เหมือนเรามีแบบผลิตภัณฑ์อยากถ่ายรูปหรือว่าใส่ตุ๊กตาถ่ายรูปสวย 20 บาททุกคนนำเสนอจ้ะ โอ้แม่เจ้า และตัวต่อมาก็คือพ็อปตัวนี้ค่ะน่ารักมากทุกคนแบบ ถ่ายรูปอย่างนี้ก็ได้นะคือใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ถือแล้วก็ถ่ายรูปหน้าปกทุกคนน่ารักมากกิ่งฟ้าแนะนำแบบ very good very good คือมีดอกไม้ด้วยนะคะแต่ว่า มันดอกมันเริ่มจะงอเดี๋ยวเราไปตกแต่ง อันนี้คือแบบเป็นสไตล์แบบวินเทจ คือวินเทจมากทุกคนคือเป็นพ็อปได้เลยแบบใครที่ชอบถ่ายรูปแบบวินเทจหรือว่าเป็นพ็อปถ่ายรูปมาได้เลยนะคะทุกคนมีอะไรอีกไหม ก็รีวิวไปก็ตัวที่ได้มาก็เป็นพ็อปแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้กางเกงของป๊าป๊ามาด้วยตัวนี้เป็น ตัวละ180 บาทค่ะทุกคนเป็นกางเกงยีนน่ารักอ่ะเป็นขาเดฟค่ะทุกคนตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไร Skinny Fish ประมาณนี้ค่ะทุกคนคือนางอยากได้กางเกงก็เลยนางฝากซื้อก็เลยซื้อให้ตัวเนี้ย แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะคะตัวนี้145 บาททุกคนเป็นรองเท้าหนัก ที่นางเอาไว้สำหรับทำงาน เป็นไงบ้างคะทุกคนวันนี้กี่ฟ้าพาทุกคนมารีวิวของแบบคือมันเป็นแบบของกระจุกกระจิกคือเราซื้อแล้วเรามีความสุขอะทุกคนเอาไปแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆหรือว่าเอาเป็นพ็อปการแบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราแบบมีความสุขมากถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมมาใครอยู่กรุงเทพนะคะถ้าใครมากรุงเทพก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวตลาดปัฐวิกรณ์นะคะอยู่แถวนวมินทร์หรือว่ามีนบุรีนั่นเองค่ะอยู่ไม่ไกลเลยอยู่ใกล้ๆสุคนธสวัสดิ์เองค่ะทุกคนนี่มันคือพ็อปที่เราจะแบบว่าเอาไว้ถ่ายรูปแบบฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะแยะเลยแล้วก็จะมีแบบกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ย เพื่ออะไรทุกคนคือแบบที่บ้านของก็เยอะแล้วคือแบบมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกคือของแต่งบ้านแล้วก็กระเป๋ากล้องของแคนนอน คือแบบลงทุนแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างมากเพื่อแบบไปเพื่อเอากระเป๋ากล้องนะคะทุกคนแต่ว่าไปได้พอแบบเล็กๆน้อยๆที่รีวิวให้ก็คือตะกร้าหรือว่าเป็นกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความสุขทางจิตใจอีกอย่างหนึ่งคือเราซื้อเราไม่ต้องคิดอะไรมากคือเราซื้อแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปนะทุกคนเอาล่ะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าก็จะไปแล้วนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้กิ่งฟ้าสตาร์บันโฮสเตทไปแล้วนะคะวันนี้ก็มีบินดึกเหมือนกันนะคะบ๊ายบายคือฉากหลังไม่ได้เลยค่ะวันนี้คือแบบอยากทำคลิปเร็วมากแล้วก็อยากรีวิวพ็อปแบบของแต่งบ้านทุกคนค่ะวันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ถ้ารักกิ่งฟ้าอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย